สวัสดีค่ะ สำหรับเนื้อหาในแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ 3 4 5 6 8 และ 9 จะเป็นเรื่องของการออกแบบและพัฒนานวัตกรรม โดยใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking ค่ะ กระบวนการคิดเชิงออกแบบ เป็นกระบวนการที่นิยมนำมาใช้ในการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งประกอบด้วยกัน 5 ขั้นตอนที่สำคัญ ขั้นตอนที่ 1 การทำความเข้าใจปัญหาของผู้ใช้เชิงลึก ขั้นตอนที่ 2 การตีความปัญหา ขั้นตอนที่ 3 การระดมจินตนาการ ขั้นตอนที่ 4 การสร้างต้นแบบ และขั้นตอนที่ 5 การทดสอบต้นแบบค่ะ และสำหรับแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ 3 ผู้สอนจะขออธิบายในเรื่องของขั้นตอนที่ 1 การทำความเข้าใจกับปัญหาของผู้ใช้เชิงลึก การเข้าไปศึกษาเพื่อทำความเข้าใจกับปัญหาของผู้ใช้เชิงลึกในสถานศึกษาในขณะที่นักศึกษาฝึกปฏิบัติการวิชาชีพครูอยู่นั้น กลุ่มเป้าหมายที่นักศึกษาจะเข้าไปศึกษาก็คือนักเรียนในโรงเรียนนั่นเอง การเข้าไปศึกษาปัญหาของนักเรียนเกี่ยวกับการเรียนการสอนในชั้นเรียนอย่างลึกซึ้งนั้น กรณีที่นักเรียนในชั้นเรียนมีจำนวนมาก เราไม่สามารถที่จะเข้าไปศึกษาปัญหาของนักเรียนแต่ละคน ทั้งชั้นเรียนได้ครบทุกคน เราสามารถที่จะคัดเลือกนักเรียนเพียง 2 หรือ 3 คน โดยเราจะคัดเลือกจากนักเรียนที่มีจุดเด่นเฉพาะตัว คือคนที่เพื่อนฟังเขาพูด คนที่มีอิทธิพลในห้องเรียน เช่นอาจจะเป็นหัวหน้ากลุ่มมาเป็นตัวแทนของกลุ่มเป้าหมายในการทำความเข้าใจปัญหาการเรียนการสอนในชั้นเรียนก็ได้ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 วิธี วิธีที่ 1 คือวิธีการสังเกต วิธีการสังเกตเป็นวิธีการเบื้องต้นเพื่อทำความเข้าใจปัญหาของกลุ่มเป้าหมายหรือของนักเรียนของเรา ในการสังเกตนั้นผู้ออกแบบการเรียนการสอนหรือผู้สร้างนวัตกรรม จะต้องตั้งคำถามว่าทำไมไว้ในใจของผู้สร้างนวัตกรรม แล้วจึงคอยไปดูพฤติกรรมของนักเรียนที่แสดงออก อย่างเช่นการตั้งคำถามว่าทำไมนักเรียนถึงตั้งใจเรียน ทำไมนักเรียนถึงคุยกันในชั้นเรียน ทำไม นักเรียนถึงไม่สนใจเรียน เป็นต้น เพื่อดูการปฏิบัติงานและการทำงานร่วมกัน การเรียนหนังสือร่วมกันของกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง วิธีที่2คือ การสอบถาม การสอบถามเพื่อให้ได้มาซึ่งความเข้าใจของกลุ่มเป้าหมาย มีวิธีการด้วยกัน2วิธี วิธีที่1คือ การสอบถามข้อมูลของกลุ่มเป้าหมาย การสอบถามข้อมูลของกลุ่มเป้าหมายนั้น อาจจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของกลุ่มเป้าหมาย เช่น การดำเนินชีวิตว่านักเรียนของเรามีความชอบอะไร ไม่ชอบอะไร อะไรที่เป็นความสุขที่นักเรียนได้ทำแล้วมีความสุข อะไรเป็นความทุกข์ที่ทำแล้วนักเรียนรู้สึกว่ามันรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกว่าเป็นความทุกข์ของนักเรียน หรืออาจจะถามเกี่ยวกับเป้าหมายของชีวิตว่านักเรียนแต่ละคนมีสิ่งที่อยากได้อะไร อยากมีอะไร อนาคตอยากประกอบอาชีพอะไร และวิธีที่2คือ การสอบถามสถานการณ์ต่างๆของกลุ่มเป้าหมาย การสอบถามสถานการณ์ของกลุ่มเป้าหมายต่างๆนั้น ก็จะต้องเป็นการเรียงลำดับ เช่น ถามถึงสถานการณ์ก่อนหน้าที่จะมาโรงเรียน และเมื่อมาถึงโรงเรียนแล้ว วิชาก่อนหน้าที่จะเรียนวิชานี้เรียนอะไรมา วิชาก่อนหน้าที่เรียนมามีความสุขหรือมีความทุกข์ ชอบการเรียนในวิชาก่อนหน้านี้ไหม เพราะอะไร ชอบเพราะอะไร ไม่ชอบเพราะอะไร และวิชานี้ที่เรียนในขณะนี้ มีอะไรที่ชอบและอะไรที่ไม่ชอบ และหลังจากนี้ ผู้เรียนจะต้องได้ไปเรียนวิชาอะไร และอยากที่จะเรียนวิชาถัดๆไปหรือไม่ และสถานการณ์หลังจากการเรียนแล้วในตอนเย็นผู้เรียนจะต้องไปประกอบกิจการใด อย่างเช่นหลังจากเลิกเรียนแล้ว อาจจะทำการบ้านหรือว่าไปเล่นสนุกสนานหรือว่าต้องไปช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองทำงาน สังเกตดูว่ากลุ่มเป้าหมายมีความรู้สึกอย่างไร เพื่อทำความเข้าใจกับปัญหาการเรียนการสอนของกลุ่มเป้าหมาย แล้วนำมาใช้ในการวิเคราะห์ออกแบบนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาของกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง จะเห็นได้ว่าขั้นตอนการทำความเข้าใจ กับปัญหาของผู้ใช้อย่างลึกซึ้ง จะทำให้ผู้ออกแบบได้วิเคราะห์ปัญหาของผู้ใช้ โดยรู้ถึงเรื่องที่เป็นความสุข เรื่องที่เป็นความทุกข์ของนักเรียนหรือของกลุ่มเป้าหมายของเรา เรื่องที่ชอบ เรื่องที่ไม่ชอบ บางครั้งอาจจะรู้ถึงเรื่องที่ไม่เคยรู้มาก่อน ว่าผู้เรียนของเรา ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร และรู้ถึงเหตุผลว่าทำไมผู้เรียนถึงชอบที่จะเรียนในวิชานี้ และไม่ชอบที่จะเรียนวิชานี้ นั่นก็คือหมายรวมถึง เราจะได้วิเคราะห์ข้อมูลของปัญหาการเรียนการสอนในชั้นเรียนของกลุ่มเป้าหมายของเราได้อีกด้วย นะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ทำความเข้าใจ กับ ปัญหาของกลุ่มเป้าหมายในชั้นเรียน ในส่วนของแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ 1 ขั้นตอนการทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้งแล้วนะ เราก็จะมา ทำกิจกรรมที่มอบหมาย กิจกรรมที่มอบหมายในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ 3 ขั้นตอนที่ 1 การทำความเข้าใจกับ ผู้ใช้เชิงลึก ใบงานที่ 1 คือ การวิเคราะห์ปัญหาการเรียนการสอนในชั้นเรียน ค่ะ ในกิจกรรมนะคะ ใบงานที่ 1 ภาระงานการวิเคราะห์ปัญหาการเรียนการสอนในชั้นเรียน กิจกรรมให้วิเคราะห์ปัญหาการเรียนการสอนในชั้นเรียนจากสถานศึกษาจริง และเป็นรายวิชาที่ตรงกับสาขาวิชาของนักศึกษาโดยมีแนวทางในการนำเสนอดังภาพนี้นะคะ ค่ะ ปัญหาที่เราวิเคราะห์มาได้นั้นให้เราแยกประเด็นออกเป็น2ประเด็นปัญหาด้วยกัน 1 ก็คือปัญหาเกี่ยวกับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อย่างเช่นปัญหาที่เราวิเคราะห์มาเด็กอาจจะมีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชา ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด หรือปัญหาอาจจะเป็นพฤติกรรมในชั้นเรียน เช่น เด็กไม่สนใจเรียน เด็กเล่นกันในชั้นเรียน เด็กพูดคุยกันในชั้นเรียน และนำปัญหาทั้งหมดที่ได้ มาทำเขียนในลักษณะของแผนผังความคิดปัญหาการเรียนการสอนในชั้นเรียน ซึ่ง เราอาจจะได้ปัญหาในชั้นเรียนมาด้วยกันหลายข้อก็ได้ในใบงานที่ 1 การวิเคราะห์ปัญหาการเรียนการสอนในชั้นเรียนค่ะ และ ที่ผู้สอนได้ อธิบายทำความรู้ความเข้าใจทั้งหมด ในส่วนของแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ 3 การ ทำความเข้าใจกับปัญหาของผู้ใช้เชิงลึก และการมอบหมายใบงานที่ 1 ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันในแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องการตีความกับปัญหาของผู้ใช้ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ